4 โรคต้อภัยอันตรายต่อดวงตา สวัสดีค่ะ พบกับมิ้นที่ร้านหมอแว่นตาสาขาหน้าหมู่บ้านพระปิ่น3 4 โรคต้อที่เป็นอันตรายต่อดวงตา มีต้ออะไรกันบ้าง มาฟังคลิปนี้กันนะคะ ต้อกระจก เลนแก้วตาขุ่นทำให้แสงมองผ่านเข้าตาน้อย อาการมองเห็นภาพซ้อนมัวตาสู้แสงไม่ได้ ต้อลม เยื่อสีขาวบริเวณตาขาวข้างๆกระจกตา อาการเคืองตาแสบตาน้ำตาไหล จะเป็นมากเมื่ออยู่กลางแดดหรือโดนลม ต้อหินความดันลูกตาสูงขึ้นจนทำร้ายประสาทตา อาการมองเห็นจำกัดวงแคบลง เมื่อมองไปที่แสงไฟจะเห็นเป็นวงกลมจ้า
ต้อเนื้อ
เยื่อสีขาวลามเข้าบริเวณกระจกตาดำ อาการตาแดงระคายเคือง คันตาหรือมองเห็นภาพไม่ชัด ต้อเนื้อจะค่อยๆลามเข้าตาดำจนปิดรูม่านตา เพราะดวงตาเป็นอวัยวะสำคัญ มีเพียงคู่เดียวควรป้องกัน ต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติมเข้ามาที่หมอแว่นตาสาขาหน้าหมู่บ้านพระปิ่น3นะคะ ขอบคุณค่ะ